สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าไม่ว่าเราจะเป็นใคร หรือทำอะไรอยู่ ลึกๆแล้วเราทุกคนต่างก็กำลังมองหาอะไรบางอย่าง บางอย่างที่ดีกว่าเดิมในชีวิต เราพยายามไขว่คว้า พยายามแสวงหา แต่คำถามที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ไอ้สิ่งที่เราตามหาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เอ๊ะแล้วจริงๆ เรากำลังตามหาสิ่งใดกันแน่ในชีวิตครับ ทั้งที่ก็ทำงานหนักนะ พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวให้ประสบความสำเร็จ มีข้าวของมากมาย แต่ทำไมหลายครั้งมันยังรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างขาดหายไปก็ไม่รู้ เหมือนกับว่ายิ่งวิ่งตามความสุขที่แท้จริงมันก็ดูเหมือนจะยิ่งห่างออกไปเรื่อยๆ ลองมาดูกันนะครับ สิ่งที่เรามักจะไล่ตามกัน ไม่ว่าจะเป็นเงินทองทรัพย์สินต่างๆ สุดท้ายแล้วมันก็ให้ความสุขกับเราแค่แวบเดียวจริง ๆ นะครับ หรืออย่างความสำเร็จตำแหน่งใหญ่โต มันก็นำมาซึ่งการเปรียบเทียบกับคนอื่นแบบไม่รู้จบ ส่วนความพยายามที่จะมีชีวิตที่ perfect สมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง มันก็มักจะจบลงด้วยความรู้สึกว่า เอ๊ะ ยังไม่พอใจอยู่ดี บางทีสิ่งที่เราตามหา อาจจะไม่ได้อยู่ในที่ที่เรามองหากันอยู่ก็ได้นะครับ และนั่นแหละครับ ที่พาเรามาสู่หัวใจของเรื่องราวในวันนี้เลย คือความสุขที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้มาจากปัจจัยภายนอกเลยครับ แต่มันคือทักษะเป็น skill ที่เริ่มต้นจากข้างในตัวเราเองนี่แหละ จากทัศนคติของเรานั่นเอง มีคำสอนของปรมาจารย์ทางจิตวิญญาณท่านหนึ่งที่กล่าวไว้ได้แบบ โอ้โห คมคายมากเลยครับ ท่านบอกว่าความสุขไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่เกิดจากใจที่ฝึกฝนได้ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยนะครับ มันหมายความว่าโลกข้างในของเราต่างหากที่เป็นบ่อเกิดของความสุข ไม่ใช่โลกภายนอกที่เราวิ่งตามกัน แล้วพอเราพูดถึงการฝึกใจเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงแค่การฝึกความคิด หรือใช้สติปัญญาอย่างเดียวนะครับ ในภาษาทิเบตเขามีคำว่าเซม คำนี้มันลึกซึ้งกว่าคำว่าใจหรือความคิดมากเลย เพราะมันหมายรวมถึงทั้งความรู้สึก หัวใจ และสติปัญญาเข้าไว้ด้วยกัน ดังนั้นการฝึกเซมก็เลยเป็นการเปลี่ยนแปลงมุมมองของเราแบบองค์รวม ให้ทั้งหัวใจและสมองทำงานไปด้วยกัน มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่โลกหรอกที่ทำให้เราเป็นทุกข์ แต่คือเลนส์ที่เราใช้มองโลกต่างหาก ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับ ฝนตกสำหรับบางคนอาจจะมองว่า แย่จัง น่ารำคาญ แต่สำหรับชาวสวนชาวไร่ อาจจะรู้สึกว่า เย่ ดีใจจังต้นไม้จะได้น้ำ เห็นไหมครับ เหตุการณ์เดียวกันแท้ๆ แต่ความรู้สึกต่างกันเลย นี่แหละครับ การเปลี่ยนมุมมองคือด่านแรกเลย เอาละครับ ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องการปรับมุมมองแล้ว ก็มาถึงทักษะข้อแรกที่สำคัญมากๆ ในการฝึกใจ นั่นก็คือการพัฒนาความเมตตากรุณาต่อคนอื่นอย่างแท้จริงครับ เขาบอกว่ายิ่งเราปรารถนาดีต่อคนอื่นมากเท่าไหร่ หัวใจของเราเองก็จะยิ่งเบาสบายมากขึ้นเท่านั้น มันเหมือนกับว่าการที่เราเก็บความโกรธไว้เนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการกำถ่านร้อนๆไว้ในมือ คนที่เจ็บก่อนก็คือตัวเราเองนี่แหละครับ แต่ในทางกลับกัน การให้อภัยกลับมอบความสงบและอิสระให้กับใจของเราอย่างไม่น่าเชื่อ และเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แค่ความเชื่อทางจิตวิญญาณนะครับ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็มีงานวิจัยมายืนยันเลยว่า ทัศนคติที่เต็มไปด้วยความเมตตาเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญของการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มนุษย์เราเลยนะ มีข้อมูลชี้ชัดเลยว่ามันสัมพันธ์โดยตรงกับอายุขัยที่ยืนยาวขึ้น ส่งผลดีมากๆทั้งกับสุขภาพกายและสุขภาพใจ แถมยังช่วยให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับคนอื่นมากขึ้น ลดความรู้สึกเหงา ความโดดเดี่ยวได้อีกด้วยครับ แต่ว่าความเมตตาเนี่ยมันก็มีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกคือความเมตตาที่มีความผูกพันเข้ามาเกี่ยว ซึ่งมันมักจะเอ็นเอียงไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ เพราะเราจะรู้สึกดี รู้สึกเมตตาแค่กับคนใกล้ตัวเราเท่านั้นเอง แต่อีกแบบหนึ่งคือความเมตตาที่แท้จริง ซึ่งมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของสิทธิที่ทุกคนพึงมีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม แม้แต่คนแปลกหน้า ซึ่งความเมตตาแบบหลังนี่แหละครับ ที่จะสร้างสายสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งและมั่นคงกว่ามากๆ เอาล่ะ นอกจากการฝึกความเมตตาแล้ว ยังมีอีกหนึ่งทักษะที่ผมว่าสำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการปรับมุมมองที่เรามีต่อความทุกข์ ความยากลำบาก และความเจ็บปวดครับ ปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อทำลายเรานะครับ แต่มันเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นครูให้กับเราต่างหาก ทุกความท้าทายเลย ไม่ว่าจะเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ อย่างรถติด หรือเรื่องใหญ่ ๆ อย่างความผิดหวังในชีวิต ล้วนเป็นโอกาสให้เราได้ฝึกฝนทักษะบางอย่างเสมอ ไม่ว่าจะเป็นความอดทน หรือการปล่อยวาง เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่ต้องเจอกับอุปสรรคหรือเรื่องยากๆนะครับ ลองหยุดสักนิด แล้วเปลี่ยนมาตั้งคำถามกับตัวเองดูว่า เอ๊ะเรื่องนี้มันกำลังพยายามสอนอะไรเราอยู่นะ แค่คำถามง่ายๆ แค่นี้แหละครับ มันสามารถเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นการเติบโตได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย ทีนี้เพื่อให้แนวคิดทั้งหมดนี้มันจับต้องได้ และเอาไปใช้ได้จริง นี่คือสูตรง่ายๆ ที่เราเอาไปฝึกได้ทุกวันเลยครับ 1. ตอนเช้าก่อนจะลุกจากเตียง ลองตั้งใจกับตัวเองดูว่า วันนี้เราจะลองมอบความสุขเล็กๆ น้อยๆ ให้ใครสักคน 2. ระหว่างวันถ้าเจอเรื่องเครียดๆให้หยุด หายใจลึกๆสัก3ครั้ง แล้วถามตัวเองว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยอีก 5 ปีข้างหน้ามันจะยังสำคัญอยู่ไหมนะ และ 3. ก่อนนอน ลองเขียน 3 สิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณสำหรับวันนี้ดู การฝึกเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ทุกวันนี่แหละครับ ที่จะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงเราจากข้างใน ทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทัศนคติ ความเมตตา หรือการเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นบทเรียน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นองค์ประกอบของสิ่งที่เรียกว่า ศิลปะแห่งความสุข ซึ่งภูมิปัญญาอันลึกซึ้งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่ว่ามันเกิดจากการร่วมมือกันที่พิเศษมากๆ เป็นการพบกันของโลกสองใบ ที่ดูเหมือนจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ และนี่ก็คือที่มาของเรื่องราวทั้งหมดครับ องค์ความรู้เหล่านี้มาจากหนังสือที่มีชื่อว่า The Art of Happiness หรือในชื่อไทยว่า ศิลปะแห่งความสุข ซึ่งการสนทนากันระหว่างองค์ทะไลลามะที่ 14 ผู้นำทางจิตวิญญาณของทิเบต กับคุณโฮเวิร์ด คัตเลอร์ จิตแพทย์ชาวตะวันตก เป็นการนำภูมิปัญญาตะวันออก มาผสมผสานกับหลักการทางจิตวิทยาได้อย่างน่าทึ่งมากๆครับ และข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้จากหนังสือเล่มนี้ก็คือ ความสุขไม่ใช่ของสำเร็จรูปที่อยู่ดีๆ ก็มีขึ้นมา แต่มันเกิดจากการกระทำของเราเอง นี่คือบทสรุปที่ผมว่าทรงพลังที่สุดแล้วครับ เพราะมันย้ำเตือนเราว่า ความสุขคือทักษะที่เราทุกคนสามารถสร้างและฝึกฝนให้เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเอง เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ